ดีจ้า
สวัสดีจ้า
มือดีมาพบกับช่อง
Pranida Official อันนี้เราจะมากิน ตำอะไรคะคุณชิน
ตำตำขนมเส้นค่ะ
วันนี้เขาบ่มีบทลงโทษเขาจะกินแบบเฉยๆกินไปเบ้าไป
แมนจ้าว่า
มากินนางกินดีๆนะเข้ามาอีกหน่อยสิ
กินไปเว้าไปเขาขยับไม่ได้นะคะ
ติดแหงก
โตมันหน่อยนะคะ มาค่ะเข้ามากินกันเลยค่ะ แบบไม่ต้องเว้าอย่างนะคะ อันนี้ก็บ่มีบทบทบทลงโทษนะคะก็แค่กินสวยๆ
กินเฉยๆมันกินเฉยๆ
นี่นะคะเผ็ดเผ็ดกูมูค่ะ กินได้แล้วค่ะใครใครกินเผ็ดบ่ได้ก็กินอันเซียวขาวนี่ด้วยจ้าใครกินเผ็ดได้นี่ค่ะ นี่ค่ะแรงๆนะคะ เดี๋ยวเขาสิมาซิมเผ็ดเผ็ดเบิ่ง กับบ่เผ็ดเด้อค่ะ
จะอันเดียวกันเหรอค่ะ
เออค่ะนี่ค่ะ มันก็สีเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่มันบ่เผ็ดค่ะ
สิ่งยาวเกิน
เขาก็บ่ฮู้มันสิกินได้บ่
เอาตายให้ไหม
เผ็ดค่ะ
ใครบอกให้มึงกินค่ะ
บ่ฮู้คือกันค่ะ เผ็ด เผ็ดอยู่ได้ค่ะทุกคนค่ะ อันนั้นแดงๆนี่
เห็นเรากินให้ยังล่ะ
เข้ามากินกันเลยค่ะเข้ามากินอันนี้นะคะแบบเส้นเยอะๆนะคะพูดด้วยค่ะ คันไปอยากส้มมันนี่กะ คอนก็ได้นะคะ
ขอขอมันขอ
โอ้เผ็ด
ขอ
น้ำกินนะคะเผ็ด
เผ็ดคือกันละค่ะ
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วแม่นบ่
เป็นละจ้าตะกร้อง
ตะกล่องก็บอกดูดูเดียค่ะ ตะกล่องเจ้าอื่นเงียบไปเนาะ ตะกล่องช่องนี้มิจะโซโลเนาะ บอกว่าได้เครียด
พี่น้องคะเขาก็กินแบบแซ่บๆเด้อค่ะ แบบบ่ต้องมีเรื่องมีเหตุหยังเด้อค่ะ แบบคันนัวมากว้าย
แล่นเลยจ้า
เอาไว้อย่างจ้ะ
โอ้ยทากินไหม
แซ่บบ่จ้า
กลับจ้าจะเผ็ด น้ำรู้ใจว่า
น้ำบ่ลูก
ไว้แกงไผ่ได้แกงไผ่ดี พี่น้องคะกับเผ็ดอยู่เลยค่ะ อ๋อเผ็ด
กินเบิดจ้า
พี่น้องคะใคร สงสัยว่าพวกหนูเป็นพี่น้องกันบ่ค่ะกัน
บอ
บ่ค่ะเด้อค่ะเป็นแค่หมู่กันนะคะ
มึงแม่ง มึงเป็นน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเป็นน้องแล้วค่ะอันนี้อยู่ป สามแล้วค่ะอันนี้อยู่ป ปสร้างเขาค่ะ
ปหก
ปหกนะคะ
อืมมันเก่งแล้วแพ้
เฮ้ย เพชรได้เพชรดีค่ะทุกคนค่ะ
กินทำแม่กินน้ำน้ำมึงจะไปกินน้ำแล้ว
อุ้ยมันเผ็ดเจ๊
เจแม่มเตะ
เผ็ดเผ็ดว่ามันเจ็บเผ็ดเผ็ดว่ามันเจ็บ
อืม
เผ็ด
ตะกง
จากล้องท่วง
เออตะกงเบามาก
ผิด
ตะกงเนี่ยเบาแค่นี้ก็บ่ได้
เอ้า
เช่น
เน่ หาผู้ใดแห่งเชียร์ให้ทีมยังกะคอมเมนต์มาทุกคน
แมนค่ะขันพายอยากให้เฮ็ดคลิปละครนะคะกะคอมเมนต์มานะคะ
โอ้ย โบกปานหมาบ่เคย
อิ่มแล้ววะ อิ่มยัง
เอาเย่ขอดอกล่องนั่นเด้ไผกินมาบนผู้นั้นถึงตุ้มหัวเด้
บ่มีบทลงโทษบ่แม่นติ
กูยังไม่ได้ตั้งเลยค่ะ เอาเอาขึ้นมาดีๆหน่อยนะคะไม่คิดตายเหรอคะ โอเคทุกคนมันก็เปิดแล้วนะ
อุ้ยบ่ท่านจะเบิดอยู่อะ ทุกคนคะกะ
หมดแล้ว
ช่องนี้ขอฝากไว้แล้วเด้อค่ะกะ
มึงบ่ได้หรอก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กด ไล ค์กดติดตา
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
ม ตามนะคะ
กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนนี้อิ่มแล้ว ตากล้องก็เอียงแล้วแหละสำหรับวันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลิฟๆนะคะ
เอียงก็ก็แล้วค่ะ